สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Nanmeebooks จะมาแนะนำรายการหนังสือนะครับที่คัดสรรอย่างมีคุณภาพนะครับ เหมาะสำหรับเด็กมัธยมและ บุคคลทั่วไปสามารถอ่านได้นะครับกว่า 55 เล่มกับ Read to grow เติบโตเพราะอ่านนะครับ เพราะว่าตัวหนังสือเองเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเพื่อนคลายเหงานะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีด้วย ถ้าใครมีคำถามชีวิตนะครับที่อยู่ข้างในนะครับการอ่านหนังสือเซตนี้นะครับอาจจะได้คำตอบนะครับรวมไปถึงเราจะเติบโตไปพร้อมกันด้วยครับ 55 เล่มนี้จะมีอะไรบ้างเชิญรับชมครับ ทุกคนรู้ดีนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยบ่อยครั้งในการเปลี่ยนแปลงก็จะนำพาไปซึ่งความสำเร็จนะครับผมดังนั้นเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเปิดตัวเองนะครับให้กว้างๆนะครับผมแล้วก็เรียนรู้ให้มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายเลยวันนี้จะมาแนะนำ2เล่มครับข้าวเนื้อแข็งของฉันไปและออกจากเขาวงกตได้แล้วนะครับ มาถึงเซตนี้นะครับผมเซตหนังสือที่จะร่วมแบ่งปันประสบการณ์จากบรรดาคนจริงหัวใจไม่ย่อท้อนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการลุกขึ้นต่อสู้กับปัญหานะครับแล้วก็เชิดหน้าท้าทายโลกใบนี้ที่อยู่ยากขึ้นทุกวันนะครับกับเซตหนังสือนี้เลยครับชีวิตไร้ขีดจำกัดหยุดไม่อยู่ยืนหยัดเข้มแข็งคว้าฝันสุดปลายเท้าบันทึกจากปลายเท้าและไล่ตรงจิ้นลูกขอทานผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตครับ และมาถึงหนังสือเล่มนี้นะครับไอน์สไตน์หลุมดำและบิ๊กแบงครับผมหนังสือเล่มนี้จะมาบอกเล่าเรื่องราวของโรเบิร์ตไอน์สไตน์ชายอัจฉริยะเนิร์ดหัวฟูนะครับผมที่เป็นเจ้าของประโยคเด็ดนะครับเจตนาการสำคัญกว่าความรู้ครับเราจะได้รู้จักเขาตั้งแต่เรื่องความสัมพันธ์เรื่องส่วนตัวเรื่องงานและทฤษฎีสัมพัทธภาพอันลือโลกนะครับและคุณจะได้รู้จักไอน์สไตน์ในมุมอื่นๆที่นอกจากฟิสิกส์แน่นอน หลายคนคิดว่านะครับจะต้องเป็นคนพิเศษเท่านั้นถึงจะสร้างความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ได้ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเราแค่ลุกขึ้นมาทำอะไรเล็กๆน้อยๆก็คือการเปลี่ยนแปลงแล้วครับเพราะการที่เราจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงโลกที่อยู่ในตัวของเราก่อนและหนังสือเซตนี้นะครับก็จะเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้เราลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อโลกใบนี้นะครับผม บทเรียนชีวิตจากแฮร์รี่พอตเตอร์ชีวิตนี้ลิขิตได้ปลุกพลังหญิงให้ยิ่งใหญ่โลกที่รักร้อยเรื่องเล่าของผู้หญิงเปลี่ยนโลกเล่มที่1และ2ชีวิตที่ดีมากๆและพิเศษมากๆเลยนะครับกับชุดนิทานล้านบรรทัดทั้ง3เล่มนะครับของคุณประภาสชนสลานนท์นักคิดนักเขียนนักแต่งเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทุกวงการเลยนิทานสำหรับเด็กในร่างผู้ใหญ่นะครับ3เล่มนี้นะครับจะชวนให้เราตั้งคำถามว่าในโลกของนิทานกับโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันมีเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้ด้วยหรอแล้วก็รวมไปถึงชุดพิเศษนะครับชุดคุยกับประภาสทั้ง8เล่มนี้นะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับที่รวมความคิดชั้นดีนะครับของคุณประภาสก็จะมาบอกเราว่าศิลปะเนี่ยมีหน้าที่เพียงทั้งหมด3อย่างเท่านั้นคือทำให้ผู้ที่อยู่กับมันเนี่ยได้ชมชีวิตได้ชื่นชีวิตและได้ชุบชีวิตครับ และนี่นะครับเป็นชุดพิเศษนะครับชุดวันวานการ์ตูนบล็อกที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะครับถ่ายทอดความกวนมันฮาอารมณ์ดีของบล็อกเกอร์สาวชื่อดังแห่งไต้หวันเลยครับและเซตนี้นะฮะมีเรื่องราวหลากหลายมากเลยไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวชีวิตประจำวันครอบครัวเพื่อนการทำงานเราจะอุทานว่าอ่านทุกเล่มได้ไหมเนี่ยดังๆเลยละครับ แล้วมาถึงชุดนี้นะครับ ชุดการ์ตูนสนุกตะลุยประวัติศาสตร์นานาประเทศนะครับ ของนักเขียนชื่อดังชาวเกาหลีรีวอนบกนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 9 เล่ม 8 ประเทศนะครับผมสวิตเซอร์แลนด์ เกาหลี อิตาลี ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส เยอรมนี อังกฤษ และเนเธอร์แลนด์ครับ ก็จะบุกตะลุยไปทั้งเอเชียและยุโรปเลยนะครับผมทั้งสนุกฮาและได้ความรู้ด้วยเหมือนได้ไปท่องเที่ยวจริงๆเลยล่ะครับ และสุดท้ายนี้นะครับกับหนังสือที่ชื่อว่าหนังสืออะไรไร้สาระหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เอาไว้อ่านแต่เอาไว้เล่นครับ เชิญคุณมาปู้ยี่ปู้ยำหนังสือเล่มนี้ให้กลายเป็นบันทึกส่วนตัวสุดมันของคุณกันเถอะ หมดไปแล้วนะครับกับ 55 เล่มนะครับ การอ่านคือรากฐานที่สำคัญนะครับ เพราะหนังสือดีๆหนึ่งเล่มเนี่ยอาจจะเปลี่ยนชีวิตของเราสร้างตัวตนแล้วก็ปูพรมไปสู่อนาคตที่ดีได้นะครับ ขอฝากหนังสือชุด Read to grow เติบโตเพราะอ่านนะครับ หนังสือคุณภาพที่พวกเราอยากจะแนะนำก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ nanmeebook.com หรือ Facebook Nanmeebook Reading Club นะครับผมยังไงขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ